ไม่รอดแน่เจ้า มีมามุกหัวจะเข้ามานี่
จะฆ่าหลานกู ข้ามศพกูไปก่อนสิวะ
เตรียมของเข้ามา
เดี๋ยว
ไป
มา
อ้ายวันเอาร่างเข้าขวางทางดาบ
ไอ้วัน
เพื่อจะถึงตัวเจ้าเชียงของ
ไอ้วัน ไอ้วัน
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้วัน
พ่อทำอะไรของพ่อ พ่อตอบมา พ่อทำเพื่อใคร พ่อฉันไม่เข้าใจ เขาคือใครอะพ่อ พ่อไม่ได้ทำเพื่อหนู พ่อไม่ได้ทำเพื่อแม่ พ่อไม่ได้ทำเพื่อครอบครัวเรา ที่พ่อจันมากับพ่อ พ่อของฉันเป็นห่วงพ่อ แล้วพ่อทำแบบนี้กับพ่อฉันได้ยังไง ทำไมวันนี้ ทำไมพ่อฉันต้องเสียพ่อไป พ่อไม่รักพ่อฉันเลยเหรอ กลับบ้านนะ
ลูก ไม่ต้องมีใครตายแล้วลูก พ่อจะดูแลแม่ ดูแลตัวเองดีๆนะลูก
ไม่
หนูเป็นไร
จะมาพาพ่อกลับบ้านนะ
องค์เชียงของ ชีวิตขวัญฟ้า สงบศึกสองแผ่นดินไม่ได้ ชีวิตไอ้วันคนนี้ ขอสละอีกหนึ่งชีวิต
มึงมาช่วยกูทำไม
เพื่อสงบศึกนี้ ได้ไหม
มึงมาช่วยกูทำไม ไอ้วันนี้มึงทำให้กูรู้ ชีวิตกู มีค่าสำหรับมึง ทำให้ดินเชียงของ วันนี้ กูเชียงของ ได้นำผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนผืนนี้ ขึ้นมาเช็ดหน้ากูแล้ว สัญญา กูให้คำมั่นสัญญา ว่าต่อจากนี้ ทั้งสองแผ่นดิน จะมีแต่ความสันติสุข กูจะไม่ขอรบราฆ่าฟันกัน กูสัญญา ไอ้พวกที่เลี้ยวเจ็ดสี
พ่อ เราจะพาพ่อกลับบ้านไปหาแม่ ไปให้แม่รักษานะ ไปช่วยพ่อทำแบบนี้ทำไม
ขวัญฟ้า ต่อไปนี้ ไม่มีใครต้องตายแล้ว
มึงจะไปไหน
รอพี่ด้วย ขวัญฟ้า พี่ไปหา
ไอ้วะ
หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง ขอบคุณเสียงปรบมือด้านหน้าเวที
เสียงภาพตรงไหนกราบขอเลยครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน ขอบ